สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฟองสนาน ลัคนาราศีธนู ดวงตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงหยุดแตก คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิด เค้าโครงชีวิตตามคำทำนายของโหรชื่อดัง โหรฟองสนานจามรจันทร์ ซึ่งได้ทำนายทายทักท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้ว ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู ได้โต้คลื่น สภาวะดวงชะตาแตกยับเยินสองชั้น ส่วนใหญ่ทุกข์ๆยากๆมานาน ด้วยทุกข์ทั้งส่วนตัวที่ต้องแบกภาระหนัก และบรรดาหุ้นส่วนในชีวิตทั้งหลาย เช่น คู่ครอง หรือบริษัทที่ทำงานอยู่เป็นต้น วาระต่อไปนี้คือประมาณวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พวกท่านจะเริ่มฟื้นพละกำลังต่อสู้ เพื่อพบการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในเรื่องสำคัญมากของชีวิต คือ เรื่องเงินเป็นหลัก ในระดับแผ่นดินไหว ส่งผลต่อเรื่องอื่นๆตามลีลา และอาการหลายอย่างที่จะเกิดในชีวิต ทั้งดีและร้ายดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก หยุดดวงแตก เพราะราหูจรหยุดเล็งลัคนา ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป แล้วเป็นจุดเริ่มต้น มีพละกำลังความกล้าหาญ พร้อมจะต่อสู้ยิบตาแบบไม่มีถอย แต่สู้แล้วได้มากกว่าเสีย ตามระดับวาสนาแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน แถมเมื่อได้แล้วก็จะมีปัญหาตามมาให้แก้ไขอีกเป็นระยะระยะดังชโล จะได้ลาภ อย่าคิดบาปผิดใจเขา อันเป็นผลจากพระราหูจรที่เล็งลัคนาในราศีเมถุนมา ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายเข้าราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพอริ ให้คุณ และเป็นราหูขันธพล หรือราหูพละกำลัง ราหูนักสู้ ฉะนั้นช่วงนี้สู้ยังไง ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการมีเรื่องมีราว หรือขัดใจกับใครเขา มีตัวอย่างการสู้แบบนี้ที่จะยกมาให้ดูสองกรณีที่เด่นชัดมากคือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในช่วงที่ดวงชะตาได้ราหูพละกำลังนี้ ท่านไม่ได้ลงเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง แต่มีคู่แข่งที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีที่ตกตะลึงกันทั่วเมือง อันได้แก่สามัญชนกับเจ้า ในที่สุดไม่ว่าจะยังไง ท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่กว่าจะได้ก็ลำบากแสนสาหัส ต่อมาก็เจอกับโควิด สิบเก้า แล้วก็เจอกับนักศึกษานักเรียนไล่ท่านอีกนะคะ ตัวอย่างที่สอง ขณะที่พระราหูจรเดินอยู่ในภพที่หก เจ้าชะตาสมัครเพื่อหามหาวิทยาลัยเรียนต่อทั่วโลกเกินสิบแห่ง เพราะต้องแข่งขันกับคนมากมาย ผลคือได้แบบเหนื่อยกายและใจและทรัพย์ แต่เมื่อได้แล้วเจอเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยระดับโลก คือโควิด สิบเก้า ไปเรียนก็ไม่ได้ ต้องกลั่นพละกำลังกายใจเรียนออนไลน์ไปซะก่อน มาถึงข้อสองนะคะ เป็นระยะที่การสั่นสะเทือนใหญ่ในตัวเจ้าชะตาจากไป เช่น บางคนหายหรือฟื้นจากป่วยหนัก หรือบางคนภาระที่แบกอยู่หมดไป บางคนตกหรือได้ตำแหน่ง อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรเจ็ดและพระพฤหัสบดีจรห้าทับลัคนา ระหว่างกลางกรกฎาคมถึงประมาณวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปลี่ยนและย้ายเข้าสู่ช่วงสั่นสะเทือนทางการเงินแทน ในช่วงระหว่างประมาณวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าจะให้คาดหมายจะเป็นระดับแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิด ที่สามารถเปลี่ยนพื้นฐานทางการเงินของพวกท่านไปเลย โดยปรากฏการณ์นี้คาดจะโยงเอี่ยวไปถึงกงสี หรือพ่อแม่ หรือบ้านที่ดิน รถเก๋งหรือการเรียน หรือมรดกหรือรายได้พิเศษ หนี้สินและงานของตัวพวกท่านเอง ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ตัวอย่างเช่น บางคนใช้เงินดูแลพ่อแม่ บางคนกู้หนี้ ให้กงสีใช้หมุนเวียนแล้วเป็นทุกข์ บางคนต้องซ่อมบ้าน บางคนโชคดีมีดาวดีรองรับ พ่อแม่ให้เงินซื้อคอนโด ในขณะที่บางคนประมูลงานได้พร้อมกันถึงสามแห่ง ต้องปวดหัวหาเงินหมุนเวียนในกิจการ หรือไม่ก็หนึ่งคนเล่นเอาโหนงงตราปิบๆเลยก็คือ จะขายขุมทรัพย์ที่หาพบในทะเลเป็นต้น คู่มือในการฟันฝ่าอาการสั่นสะเทือนทางการเงิน ที่โหรพอจะคิดออกก็คือ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ อย่ารับรองทางการเงินหรือค้ำประกันให้กับใคร อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรเจ็ดเป็นสอง เพื่อนฝากของอย่ารับรองจะฉิบหาย ส่วนด้านดีก็คือ หากมีศัตรูหรืออุปสรรค ปัญหาก็จะเป็นระยะที่คลี่คลาย ด้วยวิธีการเจรจาหรือประนีประนอมยอมความ ให้ระวังคำพูดหลุดแล้วเกิดปัญหา หรือทำผิดระเบียบหรือกฎหมาย เน้นไปที่เรื่องของเงิน อันเนื่องมาจากพระพฤหัสบดีเป็นสอง ศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเอง มาตรฐานนิด ส่วนผลของปรากฏการณ์นี้ในที่สุดคาดว่าจะออกมาดีสำหรับพวกท่านส่วนใหญ่เหมือนหลังแผ่นดินไหวก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ตามมา เพียงแต่ต้องใช้เวลาเช่น หมุดหมายแรกไปให้ถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซะก่อน ซึ่งเมื่อใกล้ๆแล้วจะมาทำนายอาการให้อีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สาม เรื่องราวที่ต้องปฏิวัติต่อไป อันเนื่องจากผลจากมฤตยูจรศูนย์คือ การเสี่ยงโชคหรือลูกหลาน หรือเด็กๆลูกน้องในความดูแล ความรัก ความหวังและอารมณ์ อันเนื่องมาจากมฤตยูจรศูนย์เดินอยู่ในภพที่ห้าเป็นปุตตะ ปรากฏการณ์นี้เป็นมาตั้งแต่เมื่อกลางมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว และจะเป็นไปจนถึงประมาณต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โหรมีตัวอย่างที่บันทึกเป็นปูมโหรมาให้ดูมากมาย เช่น บางคนถูกแฟนเลิกแต่ได้แฟนใหม่ บางคนได้ลูก บางคนให้หมอเก็บไข่เพื่อทำลูกในอนาคต ด้วยวิธีการของมฤตยูหรือล้ำสมัย บางคนได้เริ่มขยายงานใหม่ หรือทำธุรกิจใหม่อย่างมีความหวังเป็นต้น กล่าวโดยสรุป ระหว่างวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนูทั้งหลาย ที่เจอเรื่องหนักหนาสาหัสมานาน ถึงเวลาแล้วที่จะออกจากทุกส่วนตัว เพื่อกลั่นพละกำลังต่อสู้กับอาการสั่นสะเทือนเรื่องการเงิน อย่างมีความหวัง แม้ว่าจะทุกเรื่องนี้ไปอีกนาน เพื่อที่จังหวะแรกไปให้ถึงประมาณวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ช่วงนั้นพวกท่านส่วนใหญ่ บุญเก่าจะมาเสริม มาช่วยให้ฝ่าทุกทางการเงิน เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ตามคำทำนายของโหรชื่อดัง โหรฟองสนาน จามรจันทร์นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ